สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมา เอาสูตรนะคะ ขนมไทยมาให้ทุกคนนะคะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 7 67 นะคะ ทุกคนค่ะ เป็นเด่นบนนะคะ เป็นเด่นบน อาจจะ ไม่ชัดนิดนึงนะคะ เพราะว่า แอดตั้งคลิปตอนกลางคืนนะคะ ห่างหายกันไปนานมากนะคะสำหรับช่องนี้นะคะคำนวณแนวทางพารวยนะคะแอดไม่ได้มาลงเลยนะคะ แต่แอดก็ยังลงให้คนในกลุ่มนะคะ สูตรก็คือเดินดีเหมือนเดิมนะคะ แต่ไม่ได้เอามาแบ่งปันให้ทุกคนแค่นั้นเองนะคะ ไม่มีเวลานะคะ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วกันนะคะแอดเอามาแบ่งปันให้ทุกคนนะคะ สูตรเด่นบนวันนี้นะคะ ทุกคนเคย โหแมลงเยอะมากนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ ต้องขออภัยด้วยแมลงเยอะมากเลยนะคะ วันนี้นะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะแอดฝากคำเตือนนิดนึงนะคะ แนวทางที่แอดให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ คิดการคำนวณเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถูกผิด ไม่ว่ากันนะคะ ทุกคนเพราะเราคำนวณตามตัวเลขสถิติย้อนหลังเนาะก็คือเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจแค่นั้นบางคนก็หาตัวเลขที่จะมาตัดกับ ตัวเองออกเนี้ยมันจะช่วยประหยัดต้นทุนนะคะทุกคนสมมติว่าเรามี10ตัว บนสมมติเราจะซื้อบนทั้งหมดเนี่ยมันมี10ตัวเราอาจสามารถตัดออกเหลือ 2-3 ตัวได้นะคะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะทุกคนค่ะ สูตรเด่นบนนะคะแอดจะเริ่มให้ทุกคนดูนะคะตั้งแต่งวดนี้เลย นะคะ ถ่ายตอนกลางคืนนะคะจะมืดนิดนึงนะคะ งวด ไหนนะแป๊บนึงนะคะ งวด ดูยากนิดนึงเนี่ย626นะคะมันเป็นงวด ที่เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวมา ดูย้อนหลังกันนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาผลเขียนให้ก่อนนะคะ ช่วงกลางวันก็ไม่มีเวลานะคะทุกคนค่ะ ลงให้ทุกคนคลิป2คลิปก็ยังดีนะคะ สูตรมันเดินดีมากก็อยากจะแบ่งปันนะคะทุกคนค่ะถ้าใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะเผื่อแอดจะมาทำให้ดูนะคะ เผื่อมีเลขที่ทุกคนชอบนะคะจะได้ตัดสินใจเลือกซื้อถูกนะคะ ลอตเตอรี่น่าจะวางขายได้หลายวันแล้วอ้าย แป๊บนึงนะคะขาตั้งกล้องก็ลืมเอามา นี่เนาะ ใจเย็นๆนะคะทุกคนไม่ได้ไลฟ์นานนะคะไม่ได้ตั้งกล้องนาน <laughs> ก็จะเบลอๆหน่อยนะคะ เพื่อความชัดความชัวร์ต้อง ค่อยๆไปนะคะทุกคนค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะเป็นสูตร9นะคะในห้องนะคะมันคือสูตร9นะคะที่แอดลงให้ทั้งหมด35สูตรนะคะอันนี้คือที่แอดเอามาให้ดูก็จะเป็นสูตร9เดี๋ยวจะชนกับสูตรไหนเดี๋ยวดูไปทีละสูตรนะคะอันนี้คือสูตร9นะคะ งวดนี้แอดคำนวณได้1 2 3 4นะคะ งวดต่อมาได้3 4 5 6นะคะ งวดต่อมาคำนวณได้5 6 7 8แล้วก็5 6 7 8 1 2 3 4งวดนี้หลุดนะคะใช้จริงนะคะไม่ใช่ หลุดเข้าๆนะคะอันนี้คือใช้จริง แมลงก็มากับไฟนะคะตอนนี้แอดมาอยู่ แถว ที่นี่เขาเรียกว่าหนองเลิงเปื่อยนะคะแก้มลิงหนองเลิงเปื่อยก็จะมีแมลงเยอะนะคะ1 2 3 4เดี๋ยวค่อยมาดูว่าตรงนี้มันคืออะไรนะคะ งวดนี้นะคะที่มันออก626นะคะ626 626นี่ ก็มาที่เลข2นะคะนี่ มาที่เลข2เนาะในตำแหน่งของหลัก10บนต่อมานะคะ481แต่ตัวนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยนะคะ ต่อมา598นะคะตัวนี้มาในตำแหน่งของหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนนะคะ2ตำแหน่งเลยนะคะต่อมานะคะ116นะคะเข้าที่เลข6ในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะต่อมาออก690 690อยู่ในตำแหน่งของ งวดนี้หลุดไปนะคะหลุดก็คือหลุดนะคะแต่เดินดีมาตลอดเนาะ อันนี้คือถ้าย้อนหลังก็คือ เดินดีนะคะแต่แอดยกมาแค่นี้นะคะ ถ้าสูตรมันจะเข้าทำแค่สองงวดมันก็เข้านะคะทุกคนค่ะสูตรนี้คือใช้นานมากค่ะใช้มานานมากนะคะ2ปีแล้วตั้งแต่แอดทำช่องก็ปี65นะคะ จนปีนี้เนาะแต่ก็ไม่ค่อยมีเวลามาพบปะทุกคนสักเท่าไหร่นะคะต่อมา593นะคะก็คือมาทั้งเลข5แล้วก็เลข3หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยเลยนะคะ แมลงก็เยอะเยอะต่อมานะคะ504ก็มาที่หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะคะทุกคนเห็นไหมเข้า2ตำแหน่งเลยงวดที่ผ่านมา503เลขอะไรออกแต่ตัวเดิมเนาะลดแค่1แต้มใครจะไปซื้อทุกคนเนาะจริงไหมใครจะไปคาดคิดว่ามันจะลดแค่แต้มเดียวในตำแหน่งทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะใครจะไปคิดเนาะออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมา503นะคะก็ได้เลข3ตรงนี้เนาะเป็นหลักหน่วยนะคะแบบนี้นะคะ ฝนก็เพิ่ง หยุดตกไปนะคะ ที่กาฬสินธุ์นะคะตอนนี้แอดอยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะที่สารคามน้ำก็ เยอะแล้วนะคะ แต่ทุกคนฝนตกบ้างไหมนะคะพูดคุยกันได้นะคะ อันนี้แมลงเลยเยอะนิดนึงนะคะหลังฝนตก ตัวนี้เราเว้นไว้ก่อนเนาะแอดจะให้อีกหนึ่งสูตรนะคะเพื่อเป็นการจับชนนะคะ VS ก็คือจับชนนะคะกับสูตร19นะคะใครอยู่ในกลุ่มจะรู้นะคะว่าสูตรไหนเป็นสูตรไหนนะคะอันนี้คือจับมาให้ทุกคนดูนะคะแอดจะวางให้ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มนะคะ VIP เนาะ ทั้งหมด33สูตรนะคะอีก2สูตรแอดยังไม่ได้ลงให้ทั้งหมดมันจะมี35สูตรแต่2สูตรแอด รอดูแนวทางมันตอนนี้ดูแนวทางมาสัก หลายงวดแหละ 4-5 งวดแล้วเดี๋ยวงวดหน้าถ้ายังเดินดีแอดก็จะลงให้อีก2สูตรนะคะก็จะ ครบทั้งหมด35สูตรนะคะแต่ตอนนี้ในกลุ่มมี33สูตรนะคะแอดก็เลยจับสูตร9กับสูตร19มานะคะ มาจับชนให้ทุกคนนะคะเราจะมาดูแนวทางเลขกันก็คือวันนี้2สูตรจับชนนะคะเด่นบน2สูตรจับชนอ่ะมาดูเลยนะคะว่าสูตรที่19ที่มันออก626เนี่ยมันคำนวณได้ตัวไหนนะคะคำนวณได้8 9 1 2 4 7ใครที่อยู่ในกลุ่มก็จะเห็นแนวทางอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือแอดนำมาแบ่งปันให้กับสมาชิกใน YouTube นะคะ อ่ะ ตรงกันหรือเปล่าเนี่ย มืดก็ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะต่อมานะคะ8 9 1 2 4 7นะคะ ได้ตัวเดิม8 9 1 2 4 7แล้วก็0 1 3 4 6 9แล้วก็5 6 8 9 1 4แล้วก็0 1 3 4 6 9นะคะสูตรนี้มีทั้งหมด6ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าเข้าตัวไหนบ้างนะคะ สูตรนี้นะคะสูตรที่19เนี่ยออก6 2 6นะคะมีไหมเข้า2นะคะในตำแหน่งของหลัก10นะคะ ต่อมานะคะ4 8 1มีไหม4ในตำแหน่งหลักร้อย8ในตำแหน่งหลัก10เข้า2ตำแหน่งนะคะต่อมา5 9 8 5 9 8นะคะก็เข้าทั้ง3ตัวเลยหลักร้อยหลัก10แล้วก็หลักหน่วย3ตำแหน่งนะคะต่อมา116นะคะเข้าที่หลักร้อยแล้วก็หลัก10นะคะนี่11นะต่อมา690 690คือเข้าที่9ในตำแหน่งหลัก10 1ตำแหน่งต่อมาค่ะ593 593ก็มี9กับ3หลัก10และหลักหน่วยเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะต่อมา504 504นะคะก็มี5ในหลักร้อย4ในหลักหน่วยนะคะ ต่อมา503งวดล่าสุดนะคะโอ้แมลง 3มากับไฟที่แอดตั้งกล้องนะคะ503นะคะ ก็มี0กับ3หลัก10และหลักหน่วยเหมือนกันนะคะ ทุกคนดูตัวชนนะคะแอดจะเขียนชนไว้ตรงนี้นะว่าชนมันสามารถเอาไปรูดไปวิ่งได้นะคะเด่นบนเนี่ย อันนี้คือมันหลุดแค่ตัวนี้สูตรเดียวเนาะแต่ถ้าชนกันนะคะก็ ถ้าชนกันแล้วมันไม่มาค่ะเราสามารถจับคู่ประกบได้นะคะ1 2 3 4ก็ชนที่1 2แล้วก็4 1 2 4 3 4 5 6 3 4 5นะคะ5 6 7 8ชนที่5 8นะคะ5 6 7 8ชนกันที่7กับ8นะคะสูตรงวดนี้แล้วก็1 2 3 4 1 2 4งวดนี้มันหลุดตัวนี้เนาะต่อมา3 4 5 6 3 4 3 4 6นะคะ3 4 6นะคะ3 4 5 6 4 5 6นะคะ4 5 6งวดนี้1 2 3 4 1 3 4นะคะงวดที่ผ่านมา ตัวชน1 2 4นะคะมาที่2นะคะหลัก10นะคะต่อมาชนกันนะคะ3 4 5 4 8 1มาที่หลักร้อยนะคะตัวนี้ไปหลักร้อยเลย8มาแค่สูตรเดียวนะคะตัวนี้ไม่มีหลักหน่วยนะคะ ต่อมา5ชน5กับ8นะคะมาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยเลยนะคะ5กับ8เข้า2ตำแหน่งนะคะสำหรับตัวชน ต่อมาชนกันที่7 8นะคะตัวชนไม่มานะคะแต่มาในคู่ประกบ6 1นะคะนี่เห็นไหมมาในคู่ประกบถ้าชนไม่มาจับคู่ประกบนะคะเป็น6 1นะคะ อันนี้คือจับคู่คู่โต๊ดบนได้นะคะต่อมานะคะชน1 2 4 1 2 4ตัวนี้หลุดนะคะเพราะว่าอีกสูตรหลุดนะคะนี่นะคะ ต่อมาชน3 4 6ผลออก5 9 3ก็มาที่3ในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะต่อมา4 5 6นะคะมาทั้งหลักร้อยก็คือเลข5แล้วก็หลักหน่วยที่เป็นหลัก4เลข4นะคะมา2ตำแหน่งนะคะแล้วงวดที่ผ่านมาคืองวดวันที่1เดือน7 6 7นะคะชนที่1 3 4นะคะก็มาที่3ในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะนี่อันนี้คือ2สูตรนะคะทีนี้แอดจะให้งวดนี้เลยนะคะทุกคนค่ะงวดนี้นะคะ สูตรที่9ในกลุ่มนะคะทำได้5 6 7 8นะคะทุกคน มีตัวไหนที่ทุกคนชอบไหมจับเอาไปจับคู่ได้นะ5คู่กับอะไร6คู่กับอะไรที่ทุกคนชอบ7คู่กับอะไร8คู่กับอะไรชอบตัวไหนจับตัวนั้นนะคะ สูตรนี้พลาดยากมากนะคะเด่นบนนะคะ ต่อมาสูตรที่19คำนวณได้ตัวไหนนะคะได้9 0 2 3 5 8อ้าว นะคะทุกคนค่ะ จับชนกันค่ะ2สูตรนี้นะแอดทำให้เลยคือจับชนเลยนะคะ สูตรนี้กับสูตรนี้จับชนกันนะคะทุกคนค่ะ มันจะได้ตัวไหนนะคะเราลองมาลุ้นกันนะคะ ตัวนี้จับชนกันได้5กับ8 2ตัวทุกคนวิ่งรูด5กับ8ไปบนเลยค่ะ5กับ8วิ่งรูดบนได้เลยนะคะ ก็คือให้ทุกคนเอาไปจับคู่ประกบตัวไหนก็ได้นะที่ทุกคนชอบไปหาซื้อลอตเตอรี่ก็ได้นะคะเพื่อถูกแล้วนะคะทุกคน <laughs> เพื่อถูกรางวัลที่1นะคะ ลิ้นก็พันกันแล้วนะคะทุกคน5 8ทีนี้แอดจะมาจับคู่ประกบให้นะคะเดี๋ยวเรายกตัวเด่นไปก่อนนะคะ5 5x คือ5คู่กับ ตัวไหนก็ได้นะคะคือเป็นเอา5เป็นหลัก10เนาะทีนี้5จะเป็นหลักหน่วยก็คือแบบนี้นะคะแล้วก็8นะคะ x ก็คือแทนค่าด้วยตัวไหนก็ได้นะคะแบบนี้นะคะ ทีนี้ ตัวนี้เดี๋ยวแอดจะมา เสริมให้นะคะว่าแอด คิดว่าตัวไหนน่าจะมีโอกาสมามากที่สุดนะตามสูตรแล้วกันตัวนี้เอาไว้ก่อนเนาะต่อมาเราจะมาจับคู่ประกบกันก่อนนะคะ6นะคะ ก็คือ69เนาะ69 60 62แล้วก็63นะคะ ต่อมา7 9 7 0 7 2แล้วก็73นะคะนี่ในตัวประกบมีแค่นี้นะคะทุกคนชอบตัวไหนไหมคิดว่าถ้าคิดว่า5กับ8ไม่มาก็ให้มาเล่นที่คู่ประกบนะคะ คู่ประกบนะคะถ้าเป็น5กับ8ในส่วนที่แอดชอบนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มาพิจารณาเอาเองนะคะ ก็จะมี53 57นะคะแล้วก็55นะคะที่เด่นที่สุดนะคะต่อมาก็จะเป็น5เดี๋ยวนะคะ52 54 58 56นะคะที่ขาดไปก็คิดว่าน่าจะไม่มาถ้าใครชอบก็ นำไปจัดได้นะคะแต่นี่คือที่แอดหามาให้นะคะถ้าชอบตามแอดก็จัดตามนี้ได้เลยนะคะต่อมาก็จะเป็น80 82 84 89 81 85 83นะคะ ตามนี้นะคะ ถ้าแอดชอบนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรามาตัดแต้มทีหลัง อันนี้คือวงไว้ก่อนเนาะ อันนี้เป็น อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าตัวไหนที่ แต้มเข้านะคะ ตัวนี้ นะคะ ก็ สามารถมาได้5ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวประกบนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้งวดประจำ วันที่ 16 เดือน 7 นะคะ แคปหน้าจอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ได้ไหมเห็นชัดไหมคะ นี่แคปไว้ก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าใคร คิดว่าตัวเลขมีโอกาสน่าจะมาก็ คำนวณดูนะคะพลิกแพลงได้ไปดูเทียบกับสำนักอื่นได้นะคะ ว่าตัวไหนมีโอกาสน่าจะมานะคะ อันนี้คือจับชนให้แล้วมันเด่นที่5กับ8นะคะ อันนี้คือตัวเด่น แล้วตัวรองก็คือจะเป็นตัวคู่ประกบนะคะ ทุกคนค่ะ สามารถนำไปจัดหาซื้อลอตเตอรี่ได้นะคะ ไม่แน่นะคะ อาจจะถูกรางวัลที่1ได้นะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปใหม่ๆอันไหนที่สุดมีโอกาสน่าจะเป็นมากกว่านี้เดี๋ยวแอดจะนำมาฝากทุกคนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ